นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ Surada Channel ดาด้านะคะ จะพาพี่น้องมาทำอะไรคะนี่ มะม่วง มะม่วงพี่น้อง อันนี้ก็สุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วแต่ยังแข็งนิดๆเนาะ วันนี้ดาด้าก็จะมีสูตรเคล็ดลับนิดหน่อยนะคะ สูตรเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆพี่น้องสำหรับบ้านไหนที่มีมะม่วงเยอะเนาะ มีบักม่วงหลาย วันนี้ดาด้าก็มีน้ำดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีแล้วนะคะทุกคน ดาด้าก็จะทำยังไงดีถึงจะเอาไว้ได้กินนานเนาะ ทำมะม่วงกวนนะคะ มะม่วงกวนก็จะมีวิธีให้นะคะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะสำหรับคนที่เป็นแล้วก็เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจดาด้าได้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะไปปอกเปลือกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะไปปอกเปลือกกัน แล้วก็ถ้าจะให้รสชาติของมะม่วงกวนของเรามีแบบเปรี้ยวอมหวานนิดๆ เราก็ใช้ลูกหำหามลูกดิบอะค่ะ ลูกหามก็ได้นะคะ ฝานเปลือกออกแล้วก็นำไปปั่นมาผสมนะคะ เพราะว่ามะม่วงดิบมันก็จะไม่เป็นเนื้อเละเนื้อสุกเหมือนมะม่วงสุกเนาะ เราก็จะมีผสมบ้างนะคะ จะได้เปรี้ยวๆอมหวานหน่อยๆอร่อยๆนะคะ ไปกันเลยจ้า ไปปอกเปลือกกันเลยนะคะ เราจะใช้มะม่วงของเราที่มีอยู่ที่ต้นแล้วนะคะทุกคน แบบมีแบบสุกงอม <laughs> มีหาม มีแบบใดก็แบบนั้นนะพี่น้อง
Few moments later.
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั่นนะคะ มะม่วงที่เราหั่นไว้แล้วเนาะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ปั่นง่ายๆ ก็จะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แค่ปั่นใส่ในหม้อนะคะ เนื้อนะคะทุกคน ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะปั่นครั้งแรกนะคะเนี่ย โถสุดท้ายแล้วนะ ซอส ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ไฟก็ไม่ต้องเร่งมากนะคะ ไฟต้องใช้เวลากวนนะ กวนไปเรื่อยๆ นะคะ เราจะกวน น้ำมันแห้งมันง่วนลงแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ บักม่วงกวนพี่น้อง กวนเบิดมื้อเบิดเว็น เปิดไฟอ่อนๆไว้จ้ะ ซุปเปอร์แวร์เมลานีนนะคะ ซุปเปอร์แวร์ ทนความร้อนได้ด้วย แต่ว่ามะม่วงของเราก็เย็นแล้วนะคะทุกคน นี่ เราจะเทแบบหนาแบบบางขึ้นอยู่ที่เราเลยนะคะ ถ้าบางๆเลยก็ วันเดียวก็คงแห้งแล้วเนาะคงเก็บได้ แต่ว่า เราจะเทขึ้นมาสัก5 เซนใช่ไหมคะ5 เซน โอเคนะคะ ก็เทลงเลยนะคะ จะไม่หนามาก แล้วก็เกลี่ยไปเหมือน เราทำมา ขนมชั้นขนมอะไรเค้กปาดหน้า <laughs> เราทำบางๆมันก็จะ นุ่มๆเหนียวๆ จะสวยจะบางก็ขึ้นที่เราทำ นี่แหละค่ะขั้นตอนนี้แหละ เราก็จะม้วนเข้าไปอยู่ข้างในเนาะถ้าไม่เรียบไม่เป็นไรแต่ อันข้างล่างเราจะม้วนไปอยู่ข้างนอก มันก็จะเรียบสวยงามนะคะพี่น้อง มันปาดยากใช่ไหมคะ เราก็ ใช้เคาะเอาเลยพี่น้อง ขั้นตอนที่4อันนี้คือแห้งแล้ว อันที่ดาด้า ตากใส่ถาด ซุปเปอร์แวร์เมลานีน มันไม่ work ค่ะพี่น้องจ๋ามันหนา อันนี้ก็ตามไซส์เลยนะคะ ใส่เล็กใส่ใหญ่ นะ แบบเวลาเพิ่นตากใส่ดงใส่ถาดเพิ่นก็ต้อง เอาพลาสติกวางก่อนเนาะ แต่ รอบนี้บ่รู้ ว่าเป็นหยังคือขึดจังสันเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะ มันสิลอกยากจักหน่อยนะเด้อพี่น้อง นี่ ทำกินแบบบ้านๆเนาะจ้ะพี่น้องผู้เพิ่นทำขายเพิ่นก็สิ ดูดีเลิศก็เฮาอยู่นี่ค่ะ ทำสไตล์ Surada Channel เลยนะคะนี่ แล้วเราก็จะไปใส่ไว้ในโหลนะคะพี่น้อง ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ โหลน่ารักน่ารักของเราเตรียมไว้นะคะ ก็จะใส่โหลแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบพระคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ามะม่วงกวนจาก Surada Thank you for watching. Have a nice day. Nice to see you next video. Thank you, my friend. Bye.